เหมือนจะตามมาเรือเริ่มจะลำมาเล็กน้อยถึงปานกลางบอกว่าเริ่มโชว์ฟอร์มเลยพญาชาละวันเริ่มจะโชว์ฟอร์มแล้ว
เอาละเว้ยโชว์
น้ำเงินในนามของพญาชาละวันสิงห์ลีโอ
คู่นี้จะเป็นคู่ชิงกันในตอนปลายหรือไม่แต่ที่แน่ตอนต้นมาเจอกันซะก่อนว่าแต้มมันต้องมีไขเหลือบไขลับกันเล็กน้อยถึงปานกลาง1000แสงล่องน้ำสีแดงของเสียอ่อนร้อยล้านพ่อแม่พี่น้องชาววัดยางคอยเกลือพรุ่งนี้ปิดบ้านมาแน่ๆปิดบ้านปิดตลาดวัดยางคอยเกลือมาชม1000แสงที่วัดท่าหลวงพญาของท่านนายกบุญมีพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไผ่ขวางโดยเฉพาะพี่น้องชาววัดดานวัดหาดบุญมือแถวนั้นต้องมากันให้หมดต้องมากันให้หมดนี่มิดเลยทีเดียวนี้ชาละวันตีปีมาแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
4 แต้ม3 แต้มนั้นมีความหมายกับล่องน้ำแดงในนามของ1000แสงเที่ยวแรกสามารถเอาชนะไปเลยหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้มาดูที่ว่าพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งจะขอล้างหน้าล้างตาแบ่งแต้มสัก3 แต้มได้หรือไม่ได้ต้องติดตามตามที่ตอนต่อไปกับหัวเรือยังเสมอกันอยู่หัวเรือเสมออยู่ยังมองไม่ออกและก็บอกกันไม่ได้ล่องน้ำแดงในนามของ1000แสงตั้งลำตั้งลำตั้งเหลี่ยมได้ก่อนแล้วจ้า
เอาละครับฝั่งของตั้งหลักตั้งเหลี่ยมไว้ก่อนล่องน้ำอัตีแดงพายคุมเชิงมาก็คือ1000แสงพันแสงเรือดังดีของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรวัดยางคอยเกลือตั้งหลักตั้งเหลี่ยมดีขึ้นมาแล้วดีขึ้นมาแล้วส่วนพญาชลสิงห์ลีโอหนึ่งโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางตามมาดูที่ว่าชนิดที่ว่าตามมาก่อนขอก่อนได้หรือไม่ได้
ไม่รู้มันมีอะไรในกอไผ่เรือล่องน้ำแดงทำท่าแล้วเว้ยล่องน้ำน้ำเงินในนามพญาชาละวันเหมือนจะชิงหนีเหมือนจะตามมาเรือเริ่มจะลำมาเล็กน้อยถึงปานกลางบอกว่าเริ่มโชว์ฟอร์มเลยพญาชาละวันเริ่มจะโชว์ฟอร์มแล้ว
เอาละเว้ยโชว์ฟอร์มได้สดใสหรือไม่สดใสเจ้าพญาแต่ว่าที่นี่มันลุ่มแม่น้ำน่านถิ่นของพญาชาละวันถิ่นของพญาชาละวันพันแสงอะไรขึ้นพันแสงอะไรขึ้นพญาชาละวันพญาชาละวันพญาชาละวันวิ่งเสียบพญาชาละวันวิ่งเสียบพญาชาละวันอ้าปากอ้าปากรับเส้น
เส้นชัย
ถูกต้อง
ครับมาเลยเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งเป็นเรือชนะพญา